กันมานมนานตั้งแต่สมัยประถมนะ เรียนม.1 ก็เชื่อว่าน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากว่าจะถึงม.3 เนี่ยเราเคยเจอมาเยอะแล้วหลายครั้งแล้วนะคะ ถามว่าประโยคคืออะไรเราพอจะตอบครูได้ไหมถ้าครูถามว่าประโยคคืออะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นครูบอกเลยว่าจริงๆ ถ้าใครจะตอบนะก็จะต้องตอบอ้างอิงว่าอ้างอิง คำนิยามจากทฤษฎีไหนด้วยค่ะนักเรียนเพราะจริงๆความหมายของประโยคอ่ะมันไม่ได้มีแค่ความหมายเดียวมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตกลงว่า ต่อไปนี้นะเราจะใช้ คำจำกัดความนี้อธิบายคำว่าประโยคถ้าเราพูดแบบนี้เมื่อไหร่หลังจากนั้นเราถึงจะตัดสินได้ว่าอะไรคือประโยคเพราะว่าจริงๆทฤษฎีทางภาษามีเยอะมากนะคะแล้วแต่ละทฤษฎีก็มีการ ให้คำจำกัดความของคำว่าประโยคไม่เหมือนกันแต่ในที่นี้นะที่เราจะใช้จำกัดความของคำว่าประโยคนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นี้เราจะใช้ตามหนังสือของกระทรวงศึกษาธิการที่ชื่อว่าบรรทัดฐานทางภาษา นะคะอันนี้เนี่ยจะเป็น <clears throat> ทฤษฎีที่ ค่อนข้างจะเข้ากับอธิบายใช้คำว่าอธิบายแล้วกันใช้คำว่าเข้ากับก็ไม่เชิงว่าถูกนะเป็นทฤษฎีที่อธิบายความหมายของประโยคนะคะได้เข้ากับธรรมชาติของภาษาไทย นะเวลาถึงเวลาเราเอาทฤษฎีนี้มาดูรูปประโยคในภาษาไทยเราจะไม่รู้สึกเอ๊ะเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่จริงหรือรู้สึกเถียงในใจ คราวนี้เราทฤษฎีนี้ นะคะเขาว่าด้วยเรื่องของประโยคเขาบอกว่าประโยคหมายถึงอะไร นะคะประโยคในที่นี้หมายถึงข้อความที่สามารถสื่อความได้ว่าอะไรเกิดขึ้นหรือมีสภาพอย่างไรก็คือเป็นประโยคประโยคคือข้อความที่มีความหมายสมบูรณ์นั่นเองนะคะอะไรที่คือมีความหมายสมบูรณ์ก็คือบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรืออะไรมีสภาพเป็นอย่างไร คำว่าอะไร เป็นประธาน นะคะเป็นพระพักประธานคำว่า เป็นยังไงหรือเกิดอะไรขึ้นเป็นภาคกริยาหรือภาคแสดงนะคะ ซึ่งในที่นี้ตามทฤษฎีนี้เขาจะมีวิธีการเรียกภาคประธานกับภาคแสดงโดยใช้คำสองคำคือคำว่านามวลีกับกริยาวลีนะคะแต่ในที่นี้เราจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้นคำว่านามวลีในที่นี้เนี่ยหมายถึงหน่วยทางภาษาไม่ได้หมายถึง คำว่าวลีที่เข้ากับกลุ่มคำถ้านักเรียนไปดูหนังสือเรียนหนังสือหลักภาษาไทยของพระยาอุปกิตศิลปศาสตร์ความหมายจะไม่เหมือนกันนะคะ นะจะใช้คนละความหมายกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เราดูที่ทฤษฎีนี้อย่าเพิ่งเอามาตีกันนะเราดูตามนี้ไปก่อน คำว่านามวลีเนี่ยอาจจะขึ้นต้นด้วยคำนามหรือไม่ใช่ก็ได้นะคะอะไรคือไม่ใช่สมมติขึ้นต้นด้วยคำนามเกิดมันขึ้นด้วยคำว่าผู้หญิงอ่ะใช่ แน่ๆเราคงไม่งงแต่ถ้ามันขึ้นต้นด้วยท่านผู้มีเกียรติ คำว่าท่านเป็นสรรพนามแต่ถ้าในประโยคเนี่ยมันทำหน้าที่เป็น ภาคประธานก็คือเป็นนามวลีเราก็จะเรียกมันว่านามวลีแม้ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นต้นด้วยคำนามค่ะอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนทดไว้ก่อนฟังครูผ่านๆจริงๆนักเรียนมีความรู้อยู่แล้วนะมีพื้นความรู้อยู่แล้วส่วนหนึ่งอันนี้ฟังผ่านๆก่อนนะเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะส่วนที่สองคือส่วนของกริยาวลีก็คือส่วนของภาคแสดง นะคะแน่นอนมันขึ้นต้นด้วยกริยา อันนี้ไม่ค่อยจะมีใครงงหรอก อ่ะทีนี้ เราพูดไปแล้วว่าประโยคคือข้อความที่สื่อความได้ก็คือมีเนื้อความสมบูรณ์นะคะ <coughs> ถ้าเราดูองค์ประกอบของประโยคเราก็จะแบ่งได้เป็นอย่างนี้ว่าประกอบไปด้วยภาคประธาน แล้วก็ภาคแสดง ขอโทษค่ะประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ <coughs> ภาคแสดงซึ่งการที่มันจะเป็นประโยคได้เนี่ย ประโยคนั้นอาจจะมีทั้งภาคประธานและภาคแสดงคือมีทั้งนามวลีและกริยาวลีหรือประโยคนั้นมันอาจจะมีแค่ภาคแสดงอย่างเดียวก็ได้คือมีแต่กริยาวลีอย่างเดียวก็ได้โดยที่ละประธานไว้ อย่างสมมุติครูบอกว่านักเรียนคะอย่าเปิดประตูทิ้งไม่ต้องพูดคำว่านักเรียนครูพูดกับนักเรียนว่าอย่าเปิดประตูทิ้งไว้สิคะ โดยไม่เอ่ยชื่อใครเลยแต่สมมติเมื่อกี้นี้ ใครเดีย แบมบี้เดินเข้ามาในห้อง แล้วไม่ปิดประตูครูบอกว่าอย่าเปิดประตูทิ้งไว้สิคะ ทุกคนทราบไหมว่าประธานคือใคร ทราบเนาะแบมบี้เองก็ทราบว่าประธานก็คือตัวเองนะคะแต่ไม่มีการกล่าวถึงใช่ไหมครูไม่ได้เอ่ยออกมาเป็นคำแต่ครูบอกว่าอย่าเปิดประตูทิ้งไว้สิคะก็คือครูพูดแต่ภาคแสดงภาคกริยาวลี แต่ความหมายสมบูรณ์แล้วเพราะเรารู้กันว่าครูพูดกับใครนะคะอย่างนี้เป็นตัวอย่างของประโยคที่มีแต่กริยาวลีอ่ะทีนี้เราลองดูกันนะคะ ธรรมดาประโยคที่มี ทั้งภาคประธานภาคแสดงอย่างเช่นนักเรียนทุกคนอย่ายอมแพ้ นะนักเรียนทุกคนก็เป็นภาคประธานใช่ไหมเป็นนามวลีอย่ายอมแพ้เป็นกริยาวลีแต่ถ้าพูดว่าอย่ายอมแพ้เฉยๆคือมีแต่กริยาวลีไม่มีภาคประธาน ไม่มีนามวลีรู้เรื่องไหมรู้เรื่องนะพวกเราสาธิตปทุมวันสู้ต่อไป พวกเราสาธิตปทุมวันเป็นส่วนของประธานนะคะ ที่ในที่นี้เราจะเรียกว่านามวลีใช่ไหมเป็นส่วนของประธาน สู้ต่อไปเป็นส่วนของกริยาหรือกริยาวลี <coughs> นักเรียนคะ แต่ถ้าสู้ต่อไปเฉยๆแต่นักเรียนรู้ว่าครูพูดกับนักเรียน มันก็เป็นประโยคแล้วอันนี้ให้เราสังเกตนะตรงคำว่าพวกเราเห็นไหมว่าคำว่าพวกเราอ่ะมันเป็นสรรพนาม แต่ว่ามันทำหน้าที่เป็นภาคประธานซึ่งในที่นี้เราจะเรียกว่านามวลีเพราะฉะนั้นเราก็จะนับส่วนเนี้ยว่านามวลีแม้ว่ามันจะขึ้นต้นด้วยสรรพนามอย่าเอาไปตีกับ ของพระยาอุปกิตนะแต่ครูเชื่อว่าคงไม่ตียกเว้นว่านักเรียนเรียน ทฤษฎีนั้นมาก่อน มีใครเรียนมาเป็นประโยคความเดียวความรวมความซ้อนไหมคะ มีไหมไหนยกมือให้ครูดูหน่อย ถ้ามีครูจะต้องอธิบายเป็นพิเศษเพราะว่าไม่ได้หมายความว่าผิดนะ แต่ว่ามันจะมีวิธีการอธิบายคนละแบบกันจริงๆแล้วทฤษฎีทางภาษาที่อธิบายประโยคมันมีเยอะมากเรียน ครูเรียนเอาอย่างสมมุติว่าเวลาเรียนเนี่ย ถ้าเราไปเรียนอักษรศาสตร์ต่อเนาะถ้าว่าด้วยเรื่องของประโยคเนี่ยมันจะมีการอธิบายไม่ต่ำกว่า 4-5 ทฤษฎี นะว่าเฮ้ยในที่นี้เราจะบอกว่าประโยคแบบเป็นกี่ชนิดนะมีรูปแบบอะไรอะไรเงี้ยมันจะมีวิธีการพูดที่ไม่เหมือนกันมีวิธีการอธิบายธรรมชาติของภาษาที่ไม่เหมือนกันในที่นี้เราตกลงกันว่าเราจะใช้เกณฑ์นี้นะเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่สนใจหลักภาษาที่ตกลงกันเป็นแบบอื่นเหนือทฤษฎีอื่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนมาแบบอื่นนักเรียนต้องยกมือครูจะต้องอธิบายให้นักเรียนเข้าใจหรือสอบถามตรวจสอบดูว่า เราสับสนหรือเปล่านะเป็นกรณีที่ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ <coughs> ท่านผู้มีเกียรติทุกคนกรุณาลุกขึ้น พูดแค่กรุณาลุกขึ้นสมมติอยู่ในงานแต่งงานครูบอกว่า กรุณาลุกขึ้นค่ะแล้วทุกคนก็ลุกขึ้นแล้วก็ใช่โย่อวยพรอวยชัยให้พรให้กับคู่บ่าวสาว ทุกคนรู้ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะไม่มีท่านผู้มีเกียรติทุกคน มาเป็นประธานทุกคนก็รู้ว่าอ๋อพิธีกรกำลังพูดกับเรานะคะอย่างเนี้ยแค่กรุณาลุกขึ้นก็เป็นประโยคแล้วค่ะนะคะนี่เห็นไหมคำว่าท่านผู้มีเกียรติขึ้นต้นด้วยคำว่าท่านนะแล้วก็เราก็เรียกว่านามวลีเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่งงนะ ถ้าใครงงก็รีบถามครูนะคะ อันนี้พูดแต่ถ้าสมมติว่า ถ้ามีแต่ <coughs> ถ้ามันมีแต่คำ มีส่วนกริยาวลีคือส่วนภาคแสดงมันเป็นประโยคได้แต่ถ้ามันมีแต่ส่วนประธานเช่นท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายว่าไงยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่ามีอะไรเป็นยังไงไม่รู้เลยนะคะตอบรู้แต่ว่าใครนั่นเองอย่างเงี้ยพวกเรานักเรียนโรงเรียนสาธิตปทุมวัน เจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ห้องทะเบียนที่เพิ่งตั้งครรภ์ไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยไม่เป็นประโยคเพราะมันไม่ได้ สื่อสารได้ครบถ้วนนะคะหมดใจความ โอเคต่อไปนะคะถ้าสงสัยยกมือหรือกดไมค์ถามครูได้เลยนะคะ ประโยคนะคะตามทฤษฎีนี้นะคะตามที่กระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดมาแล้วบอกว่าให้สอนนักเรียนแบบนี้นะเพราะไม่งั้นถ้าสอนหลายแบบเด็กจะงงนะคะ มีประโยคสามัญประโยคซ้อนและประโยครวมนะคะเขาแบ่งประโยคออกเป็น3ประเภททีนี้เรามาดูกันว่า ประโยคแต่ละประเภทมันเหมือนหรือมันแตกต่างกันยังไง นะคะประโยคสามัญนะคะ เรียกอย่างว่าประโยคพื้นฐาน นะคะ สมัยก่อนเนี่ยเวลาถ้ามีใครในห้องเคยเรียนมาแบบประโยคความเดียวความรวมความซ้อน ครูจะต้องรีบอธิบายทันทีว่ามันไม่เหมือนกันนะ ประโยคสามัญไม่เท่ากับประโยคความเดียวนะ เพราะมันจะมีวิธีการอธิบายที่ไม่เหมือนกันเช่น ประธานถ้าเป็นประโยคความเดียวประธานต้องมีได้เพียงหนึ่ง นะแต่ถ้าเป็นประโยคสามัญ ได้มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะในที่นี้คือบอกให้รู้นักเรียนไม่ต้อง ซึมเข้าไปในประโยคเมื่อกี้นะถ้านักเรียนไม่ได้เรียนประโยคความเดียวความรวมความซ้อนแบบนั้นให้เรียนจำแค่ว่าถ้านักเรียนเจอคำนี้ที่มีคำว่าความนำหน้ามันไม่เหมือนกันนะเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยคสามัญหรือประโยคพื้นฐานคืออะไร <coughs> นะคะสำหรับประโยคสามัญน่ะ คือประโยคที่มี นามวลีคือส่วนของประธาน นะแล้วก็มี ส่วนของกริยาวลีที่ทำหน้าที่ภาคแสดง นะคะจริงๆแล้วการจะเป็นประโยคสามัญได้อาจจะไม่มีภาคประธานได้จำได้ไหมที่ครูพูดนะคะแต่ถ้ามันมี ส่วนที่มาขยายภาคประธาน นะคะ หรือแม้แต่ส่วนของกริยากริยาจะมีกี่ตัวก็ได้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดมีถ้ามีขึ้นมาส่วนที่มาเป็นส่วนขยายไม่ว่าจะเป็นส่วนขยายส่วนใดก็ตามที่อยู่ในประโยค ส่วนขยายต้องเป็นเพียงกลุ่มคำต้องไม่เป็นประโยคค่ะ นะคะถ้าเมื่อไหร่ส่วนขยายเป็นอนุประโยคกลายเป็นประโยคเมื่อไหร่มันจะไม่ใช่ประโยคสามัญทันทีห้ามเอาประโยคมาขยายนะคะ ถ้าจะยังให้มันเป็นประโยคสามัญอยู่ คำกริยามีกี่ตัวก็ได้เช่น เดินออกไป เนี่ยนะเช่น เขาเรียกอะไรอ่ะ เดินออกไปเดินเล่น ถ้าระหว่างเนี้ยเดินออกไปเดินเล่นเนี่ยไม่มีคำเชื่อมเลย นะหรือ ใช้คำว่าอะไรดี เดินเล่น ริมแม่น้ำ คำว่าเดิน เดี๋ยวนะเอาไปเดินพักริมแม่น้ำแล้วกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็น ไอ้นี่ไปคำผสมไปเดินพักริมแม่น้ำ นาราเดินพักริมแม่น้ำสมมตินะครูให้ประโยคนี้นะ เดินกับพักเป็นกริยาแท้ทั้งคู่กริยาหลักทั้งคู่เลยไม่มีอะไรมาเชื่อมระหว่างคำว่าเดินกับพัก นะคะนาราเดินพักริมแม่น้ำริมแม่น้ำเป็นแค่ส่วนขยายซึ่งเป็นกลุ่มคำเฉยๆไม่มีคำเชื่อมกริยาหรือคำเชื่อมกริยาวลีหรือคำเชื่อมประโยคมาแทรกตรงกลางเลยเพราะฉะนั้น นาราเดินพักริมแม่น้ำเนี่ยมันเป็นประโยคสามัญแต่เมื่อไหร่ที่ระหว่างคำว่าเดินกับพัก สมมติว่ามันมีอะไรขึ้นมาแทรกตรงกลางเช่นนาราเดินเพื่อพักริมแม่น้ำมีคำว่าเพิ่มแทรกขึ้นมาละ อันนี้จะใช่ไหม มันมีคำอะไรที่มันแสดงความสัมพันธ์ออกมาไม่ใช่นะคะจะเป็นประโยคชนิดอื่นทันทีซึ่งในที่นี้คือประโยคซ้อนนะคะเดี๋ยวเราดูกันต่อไป ประโยคสามัญสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองแบบ <coughs> นะคะ นักเรียนคำนี้หมดอีก8นาทีใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย ไม่มีใครตอบเราเลย เราอยู่บนโลกนี้แต่เพียงลำพังมันเหงาจังเลยนะ
น่าจะใช่นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นะประโยคสามัญนะคะจะแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่ามันมีกริยากี่ตัวก็ได้มีกริยาวลีเดียว หรือจะมีหลายกริยาวลีก็ได้กริยาคำว่ากริยาวลีเดียวอะคือกริยาหลักตัวเดียว จะมีกรรมมารองรับก็ได้นะไม่เป็นไรแต่ถ้ากริยาวลีหลายๆกริยาเราจะเห็นดูตัวอย่างประโยคนะคะ ปันขับรถ ข้ามสะพานกรุงธนเราจะเห็นว่ามีคำว่าขับกับมีคำว่าข้าม ขับเป็นหนึ่งกริยาวลีข้ามมีอีกหนึ่งกริยาวลีเพราะฉะนั้นมันมีกริยามากกว่าหนึ่งแหละ นะถ้าแป้งน้ำ พับเสื้อพับนะ เก็บกริยาวลีที่สองเข้าตู้กริยาที่ action ออกมามีทั้งสามตัวเนี่ยอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษจะไม่มี เพราะลักษณะของประโยคในลักษณะของการเรียงของกริยาในภาษาไทยเขาเรียกว่า serial verb คือคนไทยสามารถใช้กริยาแท้มาเรียงต่อกันได้โดยไม่ต้องมีบุพบทหรือมีตัวอะไรแทรกค่ะ ลักษณะแบบนี้ถ้าเราใช้ในประโยคสามัญแล้วขับรถข้ามสะพาน พับเสื้อเก็บเข้าตู้ ถ้ามีแค่นี้ไม่มีอะไรมาเชื่อมแทรกตรงกลางเลยไอ้สิ่งที่โผล่มาเป็นแค่กรรมเฉยๆมันจะเป็นประโยคสามัญ นะคะส่วนประโยคสามัญที่มีกริยาวลีเดียวนิสัยเพชรเหมือนพี่ชายน้องแคร์ถูกดุถูกเป็น คำช่วยกริยาใช่ไหม ที่ให้รู้ว่าถูกกระทำคำว่าดุเป็นกริยาแท้อันนี้เราเข้าใจไม่มีอะไรแทรกด้วยลักษณะนี้ กริยาหลักคือคำว่าดุ นะคะถูกเป็นแค่ตัวที่มาช่วยทำให้รู้ถูกกระทำนี่เป็นกริยา เป็นประโยคสามัญที่มีกริยาวลีเดียวกิ้วและแจ๊บกำลังกินส้มตำและซุปหน่อไม้ถ้าซุปหน่อไม้ที่เป็นอาหารอีสานต้องสะกดด้วยบอใบไม้นะคะแต่ถ้าซุปที่เป็นอาหารฝรั่งจะสะกดด้วยปอปลาเพราะมาจากตัว P มาจาก ไอเนี่ยเปิดเผอะ นะแต่ซุปหน่อไม้มันจะน้ำคลุกคลิกคนละแบบกัน นะคะจิ้วกับแก๊บ มีประธานสองคน มีคำเชื่อมด้วยประธานสองคนได้ไม่สนใจนะประธานจะมีกี่คนไม่สนใจแต่การกระทำอันนี้เขากำลังกินส้มตำ กำลังก็เป็นตัวช่วยกริยาแต่มันไม่ได้แทรกคำว่ากินออกไปสองส่วนสิ่งที่ถูกกินก็มีสองอย่างส้มตำกับซุปหน่อไม้แต่กริยามันไม่ได้ถูกแตกออกจากกันเมื่อไหร่ที่กริยาไม่มีคำเชื่อมมาแทรก เมื่อนั้นมันก็ยังคงเป็นประโยคสามัญค่ะง่วงเหลือเกิน คำว่าง่วงเหลือเกินไม่มีประธาน แต่เราบอกแล้วว่าไม่มีภาคประธานได้ไม่มีนามวลีได้มีแค่ง่วงเหลือเกิน ง่วงเป็นกริยาหลักเหลือเกินเป็นคำขยายกริยาที่ไม่ใช่ประโยคด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นประโยคสามัญที่มีกริยาวลีเดียว นะคะตรงนี้ใครทันไหมใครไม่ทันไหม ทันไหม ใครไม่ทันรีบถามนะคะ เดี๋ยว เรามาดูชนิดของประโยคชนิดที่สอง เมื่อกี้ครูบอกนักเรียนว่า มันต้องไม่มีอะไรเข้ามาแทรก เนื้อความมันต้องเป็นเนื้อความเดียวกันนั่นเป็นประโยคสามัญ แต่ประโยคซ้อนไม่ใช่แบบนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีอะไรขึ้นมาแทรกมีส่วนขยายเป็นอนุประโยคคือเป็นประโยคย่อยเข้ามาขยายประโยคที่เดิมที่มันมีอยู่เมื่อนั้นประโยคนั้นจะถูกเรียกว่าประโยคซ้อนทันที นะมันจะถูกเรียกว่าประโยคซ้อนทันที ก็ไม่ทำไงเราก็แค่รู้ว่า เราจะพิจารณายังไงว่ามันเป็นประโยคซ้อนไปแล้ว เราต้องหาส่วนของกริยาที่อยู่ในประโยคค่ะ เราพอเราได้ประโยคมาเราหาซิว่าไอ้ประโยคนี้ ไอ้ข้อความที่เราได้มา มันมีกริยากี่ตัว และมีกริยาหลักกี่ตัว แล้วพอเราเจอกริยาหลักแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อไหร่มีกริยาเมื่อนั้นแปลว่ามันมีประโยค เราดูประโยคที่มันประกอบกริยานั้นสิว่ามันแบ่งออกเป็นความสำคัญของประโยค2ประโยคหรือมากกว่า2ประโยคก็ได้มันสำคัญเท่ากันไหมถ้าประโยค2ประโยคมีความสำคัญเท่ากัน มันไม่ใช่ประโยคซ้อนมันจะเป็นประโยครวมซึ่งจะพูดไปในอนาคตนะคะแต่ส่วนใหญ่อะไม่ นะคะมันมักจะมีประโยคหนึ่งสำคัญกว่าอีกประโยคหนึ่งเสมอ อะไรที่บอกว่าเป็นประโยคที่สำคัญเช่น ฉันทำอย่างนี้เพราะฉันรักเธอ เป็นคำว่าเพราะ ฉันทำอย่างนี้เพราะฉันรักเธอ มันเน้นอะไร มันเน้นการกระทำเอาการกระทำขึ้นมาก่อนฉันทำอย่างเนี้ยเพราะฉันรักเธอนะคือไม่รู้เราทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแล้วไอ้เหตุผลของมันเนี่ยมาอยู่ข้างหลังนั่นไงคะ เป็นส่วนขยายมาสำคัญไม่เท่ากันแต่ถ้าฉันรักเธอฉันถึงทำอย่างนี้ อันนี้เน้นที่เหตุใช่ไหมเหตุก็คือความรักเพราะฉันรักเธอฉันถึงทำอย่างนี้เน้นที่เหตุมาก่อนมันมีจุดเน้นที่ไม่เหมือนกันเมื่อไหร่ที่มีจุดเน้นไม่เหมือนกันนั่นแปลว่าเราให้ความสำคัญของมันไม่เท่ากันแปลว่ามันไม่มีทางเป็นประโยคสามัญแน่ๆอยู่แล้วเพราะมันมีสองใจความนะคะและมันไม่มีทางเป็นประโยครวมเพราะประโยครวมความสำคัญต้องเท่ากัน ทีนี้นะคะเรามาเหลือเวลาอีก2นาที จริงๆคือนาทีเดียวเพราะรู้สึกว่านาฬิกาในคอมมันจะน้อยกว่าเอาอีกสัก หน้าหนึ่งให้ดูก่อน <coughs> เดี๋ยวจะมาอธิบายของลักษณะย่อยของประโยคซ้อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูลักษณะย่อยของประโยคซ้อนเรามาดูประโยครวมก่อน เมื่อกี้ครูอ้างอิงถึงประโยครวมว่าประโยครวมมันมีความสำคัญเท่ากัน ประโยคที่อยู่ที่มาประกอบกันประโยคซ้อนกับประโยครวมมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีใจความมากกว่าหนึ่งแปลว่ามันประกอบไปด้วยประโยคมากกว่าหนึ่งประโยคแต่ความแตกต่างของมันคือประโยครวมประโยคที่เอามาประกอบกันตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปที่เป็นประโยคย่อยเนี่ยเขาใช้คำว่าประโยคย่อยเขาไม่มีเรียกคำอื่นด้วยซ้ำถามว่าทำไมเพราะประโยคสองประโยคในประโยครวมเนี่ย มันมีความสำคัญเท่ากัน แต่ถ้าในประโยคซ้อนมันจะมีประโยคหนึ่งที่สำคัญกว่าอีกประโยคหนึ่งสำคัญรองลงมามันก็เลยมีชื่อเก๋ๆว่ามุขยประโยคกับอนุประโยคเดี๋ยวเราค่อยดูในอนาคต นะคะมุขยะมุขคือประธาน นะคะทีนี้ ก่อนที่เดี๋ยวถ้าครูหยุดตอนนี้เดี๋ยวนักเรียนจะสะดุด มันจะมีสิ่งที่ให้ ที่เป็นตัวตัดเลยนะว่าอันเนี้ยเป็นประโยครวมหรือประโยคซ้อนจุดที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันค่ะ คำเชื่อมของประโยคซ้อนมีเยอะแยะมากมายแต่คำเชื่อมของประโยคสองประโยค ในประโยครวมมีได้เท่านี้เท่านั้น คือและก็เชื่อมประโยคด้วยนะไม่ใช่เชื่อมคำนามนะต้องดูให้ดีนะถ้าบอกว่า ไทเกอร์และ ใครดีไทเกอร์และเซิน อันนี้คือเชื่อมประธานหรือว่าเชื่อมคำนามไม่ได้เชื่อมประโยคแต่ถ้าเชื่อมประโยคต้องบอกว่ายังไงอ่ะ ทำไมเสียงข้อความเข้านะคะต้องบอกว่าเขาชอบ เอาใครดีห้องนี้มีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเปิดเอาใบรายชื่อมา ถ้าบอกว่าวรเมธสอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์ แต่อันเนี้ยคำว่าแต่ ใครดิ แต่ชมจันทร์สอบติดคณะอักษรศาสตร์ เราจะเห็นได้ว่าคำว่าแต่มาเชื่อมสองคนนี้ แต่มันมีใครที่สำคัญการสอบติดของใครสำคัญมากกว่ากันไหม ไม่แค่เขาต้องการจะบอกว่า สองคนนี้แตกต่างกันเท่านั้นเองเลยใช้คำว่าแต่ ความน้ำหนักของวรเมธสอบติดวิศวะกับชมจันทร์สอบติดอักษรศาสตร์เท่ากันเป๊ะเลยนะคะลักษณะนี้แหละเขาเรียกว่าคำเชื่อมสมภาคสมหรือสมะแปลว่าข้างซ้ายข้างขวามันต้องเท่ากันเหมือนคำว่าสมการสมการเนี่ย มันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางใช่ไหมข้างซ้ายกับข้างขวาของเครื่องหมายเท่ากับต้องมีค่าเท่ากัน นะคะคำเชื่อมสมภาคเนี่ยมันมีคำเชื่อมมาเชื่อมประโยคที่คำเชื่อมสมภาคไปเชื่อมมันต้องมีความสำคัญเท่ากัน นะคะแต่จริงๆที่ครูบอกว่ามันต้องมีความมีแต่เท่านี้เท่านั้นเช่นและและก็ทว่าแต่แต่ทว่าหรือ นะคะ ถ้าสมมติเราเรียนไปอ่านไปดูหนังพีเรียดละครพีเรียดย้อนยุค ถ้าตัวละครพูดว่า ท่านรักข้าและท่านดูแลข้าอย่างดีอย่างเงี้ยคำว่าแลมก็ทำหน้าที่เหมือนคำว่าและเราจะเข้าใจเนาะว่า มันก็คือสิ่งเดียวกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันวันพรุ่งนี้วันนี้ครูหยุดตรงเท่านี้พรุ่งนี้ครูจะมาอธิบายลักษณะของ ประโยคซ้อนประโยคลักษณะย่อยๆของประโยคซ้อนต่อใครที่ไม่เข้าใจตรงนี้ ยกมือแล้วถามได้เลยอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วย ใครไม่ทันมีไหมไม่ใช่เรื่องผิดนะเพราะมันเป็นคาบสุดท้ายครูเข้าใจอาจจะง่วง มีใครหลับไปแล้วเนี่ย จริงๆมันมีอยู่42หน่วยที่เหลือเดี๋ยวไปดูซิว่าครูยังไม่ได้อ่านไลน์อาจารย์ อาจจะมีการลาแต่ครูไม่ได้อ่านรายละเอียดนะคะ ใครไม่เข้าใจถามตรงนี้ได้เลยนะคะมีไหม ไม่มีเหรอ มีหน่อยจี <laughs> โอเคถ้างั้นวันนี้ก็ เราก็แยกย้ายกันแต่เพียงเท่านี้ไปทำแบบฝึกหัดในเล่มเป็นการทบทวนนะคะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเข้าใจไม่เข้าใจนะคะถ้าทำแบบฝึกหัดไม่ได้ก็จะได้มาถามครูได้ ไปละวันนี้สวัสดีค่ะ เงียบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่พรุ่งวันพุธเราจะได้เจอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เจอก็ดีนะ แต่ว่าเห็นฝุ่นแล้วมันก็น่ากลัวนักเรียน ครูว่ามันแบบ มันดูคือมองไปที่ท้องฟ้า